ศรรามงัดหลักฐานโชว์เคลียร์ประเด็นฉ้อโกงหน้ากากอนามัย 200,000 ชิ้นค่ะ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาตรงของวันนี้ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นำผู้เสียหายซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพเข้าพบพนักงาน สอบสวนสน.หัวหมาก เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับภรรยาของนักแสดงชื่อดังในข้อหาฉ้อโกงหน้ากากอนามัยมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ 900,000 บาทค่ะโดยทางด้านผู้เสียหายเล่าว่าได้รับการแนะนำจากคนรู้จักว่าภรรยาของนักแสดงหนุ่มได้ขายและสามารถนำเข้าหน้ากากอนามัยจากเวียดนามมาได้ ประกอบกับการมีกำหนดการสถานที่นัดรับสินค้า และเป็นภรรยาคนมีชื่อเสียง จึงตัดสินใจสั่งซื้อหน้ากากอนามัยโดยการติดต่อซื้อขายผ่านทางไลน์ส่วนตัว เมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาจำนวน 200,000 ชิ้น ในราคาชิ้นละ 9.50 บาท โดยมีการโอนเงินรวม 6 ครั้ง เป็นเงินประมาณ 900,000 บาท เพราะต้องการนำหน้ากากอนามัยมาใช้ในคลินิกส่วนตัว และมีการนัดรับสินค้าที่บ้านของพระเอกหนุ่มในวันที่ 13 มีนาคม แต่กลับไม่ได้สินค้าตามกำหนด โดยตนพยายามติดต่อขอเงินคืน แต่บ่ายเบี่ยง อ้างติดการนำเข้า ให้รอก่อนและให้เปลี่ยนชื่อการนำเข้าเป็นชื่อผู้เสียหายแทน แต่ไม่ยินยอม ทางด้านนายอัจฉริยะยืนยันว่าผู้ขายเป็นภรรยา นักแสดงชื่อดังจริง มีหลักฐาน ชื่อบัญชีการโอนเงิน และมีการนัดรับสินค้าที่บ้านพระเอกคนดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีคลิปเสียงที่ภรรยาของนักแสดงได้โทรมาพูดคุยกับผู้เสียหายด้วยค่ะ โดยมอบให้กับทางตำรวจ และเมื่อคืนวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา มีการติดต่อเข้ามาพูดคุยกับตน แต่ไม่พูดคุยด้วย เพราะต้องการดำเนินคดี และทราบว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายราย ที่ยังไม่ได้สินค้า และยังไม่มาแจ้งความ ส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าจะมีหน้ากากอนามัย เพราะไม่มีใบอนุญาตนำเข้าตามกฎหมาย และจากการตรวจสอบในแชทของผู้เสียหายพบว่ามีการนำใบรับรองสินค้าของปลอมมาแสดงให้ผู้เสียหายด้วยล่าสุดพระเอกหนุ่มศรรามได้ออกมาไลฟ์ชี้ถึงเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ โดยหนุ่มศรรามนั้นก็บอกว่า ผมและภรรยายอมเสียเงินมัดจำและเงินที่สั่งของไปล่วงหน้า ยอมเสียไปเลย ภรรยาพยายามติดต่อผู้เสียหาย พยายามโทรหาคุณนานิถา เพื่อที่จะให้คืนเงินมัดจำ 900,000 บาท แต่ไม่รับโทรศัพท์ศรรามกล่าวว่าเราเตรียมพร้อมตั้งแต่ 13 มีนาคม พร้อมชำระ 900,000 บาท วันนี้ภรรยาประสานไปที่พลตำรวจโทประยูรทองนุ่น ที่สน.หัวหมากให้ตำรวจช่วยประสานคุณนานิถาให้มารับแคชเชียร์เพื่อที่เช็คคืน แต่กลับมีทนายอีกคนมาไลฟ์แจ้งความจับออกชื่อผมชัดเจน พระเอกคนดังกล่าวเราไม่ต้องการทำธุรกิจผิดกฎหมาย ตอนแรกจะขายจริง แต่พอรัฐบาลสั่งเป็นสิ่งของควบคุมก็ตัดสินใจไม่ขายแล้ว ขอให้คุณนั้นมารับเงินคืนด้วยครับ นี่ก็เป็นหลักฐานที่ทางด้านหนุ่มศรรามนั้นได้งัดออกมาโชว์เพื่อเป็นการเคลียร์ประเด็นการฉ้อโกงหน้ากากอนามัย 200,000 ชิ้นค่ะ